สวัสดีค่ะหนูใบเตยคนอุดรค่ะ
สวัสดีครับ ไปอย่างสัมฤทธิ์นะครับผมมื้อนี้อยู่กับหลาน เรามาทำอะไร
ชื่อกล้วยทอด
ซื้อกล้วยทอด กล้วยทอดกับขนมไข่หงส์ ก่อนกินข้าวเช้านะครับมาซื้อขนม นะครับอ่ะอยู่ปากซอยบ้านเฮาเนี่ยไปหนูเดินไปก่อน ใบเตย ปิดเทอมแล้วครับ ปิดเทอม
เทอม 20 วัน
20 วันเหรอ
จ้า
ปิดเทอมก็เลยได้มีโอกาสได้อยู่กับปู่ละ <laughs> มีเวลาที่จะได้อยู่ด้วยกันละ
จ้าแล้วก็ทำการบ้านด้วย
ทำการบ้านไปด้วย
แต่ก็ยังไม่รู้
หนูสอบได้ที่เท่าไหร่ลูก ยังไม่บอกใช่ไหม
ครูยังไม่บอกครูน่าจะบอกวันที่10
ผมบอกวันที่10ใช่ไหม
จ้ะ บอกวันที่10
<laughs>
อะไรอ่ะ
ไม่ <laughs> เบาๆ ไม่ต้องรีบก็ได้
ว้าว
เดินช้าๆปู่ไม่ทันนี่ <laughs> ก็ให้ปู่ไปก่อน เห็นไหม อ่ะ ถึงบ้านแล้วไป เลย คนสวยทำอะไรกินวันนี้ มีนี่ด้วยเห็นว่าเขามาขายเนี้ย
ใครยัง
ที่จริงเขาขายตัวเนี้ยเขาขายตรงเนี้ย เจ้านี้แหละที่ทำแล้วก็ เขาเอาไปส่งที่อื่นก่อน
ดอก
เขาลองชิมดู เอาใบเตย ไปไหนแล้ว เดี๋ยวบุกห้องใบเตยแล้วครับ ลุยเลยลุยในการเป็นอยู่ของใบเตย
ทำการบ้าน
ทำการบ้านเหรอ นี่ครับที่อยู่ที่นอนอันนี้ดีที่สุดแล้วเนี่ย ก็ประมาณเนี่ยเห็นบ่
กำลังจะเมียนค่ะ
ทำไมไม่เมียนก่อนทำไมเมียนเลื่อนมา แล้วก็มีคอมพิวเตอร์นะครับ มีโต๊ะคอมมีวงจรปิดมี แล้วยุ่งที่แหละครับ ของแล้วพร้อมกับของกินเยอะแยะมีกล้องเข้าน้ำ แก้วกาแฟทำไมไม่ไปเก็บล่ะลูก
อ๋อ
มี2 อันเลยนี่
อยู่ไหน
นู่น ของข้าวเอามากินแล้วก็ไปเก็บตัวมากล่องไว้อย่างหมู่นี้ ครับ เพลงอิหยังบ่สร้างหัวเถาะลิขสิทธิ์ก็สร้างหัวเถาะ ลุยเลยนะ อันนี้เราก็จะมาทำ
คือบ่กินซื้อมานะ
จะกินอยู่ อันนี้ตำเครื่องที่เฮ็ดออมบ่
ปลา
ปลาเนาะ
แม่น
เมื่อวานเราซื้อปลามาจากตลาดไทยสิรินะครับ ซื้อปลามา3ชิ้น3ชิ้นนี่เท่าไหร่กันเนาะเจียม
สี่
40 บาทเนาะ
สี่ชิ้น 80
4ชิ้น 4ชิ้น80 บาทถึงชิ้นละ20ก็มีมะกอกแก้วมะกอกแล้วก็พวกเครื่อง อิหยังต่างๆอยู่นี่นะครับ ฮะจากน้อยมากินข้าวน้ำกันได้ครับผม คลิปนี้เป็นคลิป <laughs> บ่ได้ใส่ไมค์บ่ได้ใส่ขาตั้งบ่ได้ใส่อิหยังนะครับดิบไปซื้อพาหลานไปซื้อกล้วยทอดนะครับ ก็เป็น อีกหนึ่งข้อคิดนะครับที่ผมไปซื้อกล้วยทอดนะครับ เป็นหนึ่งข้อคิด
ซื้อมาเท่าไหร่นะ
อันละ20ขนมนี้มันจะไข่ละ5 บาท อันมันจะตัวละ5 บาทเดี๋ยวเพิ่งอยู่นี่ก่อน
นี่เด้อ
กล้วยนี่ก็ไม่รู้ชิ้นเท่าไหร่ก็บ่ได้นับน่าจะเป็นชิ้นละ2 บาทหรือ3 บาทนี่แหละ
กินละไหมอ่ะ
ใช่จะกินนั่นก่อน มินตาก็เฮ็ดกับข้าวไปนะครับจะเฮ็ดกับข้าวไปเรื่อยๆเดี๋ยวผมจะพามาชิมขนมนี่ก่อน ไปเตยชิมไหม
ไม่ค่อยชอบกิน
ไม่เคยชอบกิน
ก็จะ กล้วยนี่กินอันนี้ผมมักตัวนี้นะครับเพราะว่าตัวนี้บ่มีน้ำตาล
กล้วยนี่ เตยกินกล้วยปะ
ตัวนี้จะเป็นคลุกน้ำตาลอันนี้จะคลุกงานะครับก็ข้างในก็เป็นตัวเดียวกันนะครับ ชิมขนมครับ ข้างใน พี่น้องเห็นไหมอุ้ยเก็บเนี่ย ข้างในใส่อยู่ประมาณจำ หน่อยกว่า <laughs> ไข่นกกระทาเอ้ามันคือเฮ็ดอันพองได้
แม่
เวลาทอดแล้วมันพองขึ้นบ่ มันไข่ขึ้นบ่
มันใครกิน
ใส่ในอันข้างในมันขึ้นหน่อยๆนึง ดีเนาะ ลองชิมแต่ใส่ก่อน ก็เป็นใส่ถั่วเหลืองนะครับใส่ถั่วเหลือง หวานๆมันๆเค็มๆ ก็เฮ็ดอร่อยเฮ็ดแซ่บ
แซ่บก็ได้ขายดีอะ
เฮ็ดแซ่บคนก็ได้ขายดี นี่ผมเลยว่า ในขอคิดนะครับที่ผมเห็น ผมบ่ได้ไปถ่ายร้านเพิ่นหรอกนะครับ ผมซื้อมาแล้วค่อยเปิดคลิปกับอันใบเตย รู้สึกว่าเขาจะมาขายได้จัก4 ปีหรือ5 ปีแล้วครับ
ตอนนี้นี่หว่า
ที่ แม่นเขาจะมาขายอยู่จุดนี่จุดเนี่ย จากยามมื้อเช้าเขาจะมาแต่เช้าเด้คนไกลไปไกลมาเห็นก็สิได้ซื้อเจ้า
ต้อง
เขาจะเบิดขายเบิดอยู่ที่เวลาประมาณก่อนบ่าย 3เขาจะเลิกแล้วนะครับ ก่อนบ่าย 3เลิก คือเก็บร้านก็มีกล้วยนะครับขายกล้วยเมื่อนี้กล้วยหวีละ25 บาท ในการที่เพิ่นเฮ็ดอีหยังที่ข้อคิดก็คือว่าการทำหยังทำจริงๆจังๆถึงจะเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆแต่ถ้าเราทำจริงๆจังๆมันก็คือเพิ่นว่าน่ะหนึ่งมีสลึงพึงบรรจบให้ครบบาทนะครับ มีสลึงพึงบรรจบให้ครบบาท มี10 บาทฟาดก๋วยเตี๋ยวไม่เหลียวหลัง <laughs> เอ้าอีหลีนี่ครับตั้งแต่กี้เนาะอันในคำโค้งนี่ตั้งแต่ผมเป็นเด็กน้อยล่ะมีสลึงพึงบรรจบให้ครบบาท มี10 บาทฟาดก๋วยเตี๋ยว ไม่เหลียวหลัง ก็คือตั้งแต่กี้10 บาทนี่ซื้อก๋วยเตี๋ยวได้อิ่มนะครับได้ถ้วยบักใหญ่ก๋วยเตี๋ยวขายถ้วยละ10 บาทนี่20 บาทฟาดอิหยังอะจนของพังว่าซั่นนะ
โอ้ยโย
ตั้งแต่ตอนนั้นน่ะค่าโตอันนี้ก็คือ20 บาทนะครับ <laughs> แล้วมานั่งเศร้าหมองเพราะหนองใน <laughs> อันนี้เว้าเล่นนะครับเว้าอันความคือเป็นเรื่องจริงในสมัยนั้นเฮาก็ได้หวนคิดย้อนไปว่า ค่าใช้จ่ายของสมัยนั้นนะครับก็มี20 บาทเราก็สามารถที่จะไปเที่ยวสถานที่บริการได้20 บาทนะครับผม แต่ว่าซุมื้อนี้มันคนละเรื่องนะครับ มี10 บาทฟาดก๋วยเตี๋ยวไม่เหลียวหลังบ่ได้นะครับ เดี๋ยวนี้ก๋วยเตี๋ยวต้อง50 บาท45 บาทนี่บ่ค่อยมีแล้ว ต้อง50 บาทนะครับ ตั้งแต่ก่อนนี่45 บาท พิเศษ50 บาทเนาะครับ หรือว่าพิเศษ55แล้วว่าตอนนี้ธรรมดา50 บาทไปแล้วนะครับ1ก๋วยเตี๋ยว1ชาม ถ้ากิน2คนก็ค่าใช้จ่ายไป100 บาท100 บาทนะครับ100 บาท กินน้ำเหยือกที่แม่ค้าขายให้ แต่ว่าถ้าไปซื้อน้ำโค้กน้ำปั่นน้ำอีหยังเพิ่มอีกก็คือเริ่มต้นที่35 บาทในการน้ำนะครับก็ค่าแรงนะครับบาทนี้ค่าแรงก็ยัง300 บาท ค่าแรง300บาทในการกิน2คนนะครับ2คน300บาท มันบ่พอกินนะครับผม บ่พอกินนะครับถ้าทำงานคนละ300บาท2คนได้600บาท แล้วเฮามากินสมมุติว่ากินมื้อนึง บ่แม่นสมมุติล่ะครับคือคนเฮากินมื้อนึง3รอบอยู่แล้ว สมมุติว่าเรามากินอาหารครั้งละ50บาทต่อ1คน3ครั้งก็กลายเป็น300บาทต่อ1วันละ นะครับ แล้วก็ค่าใช้จ่ายอย่างอื่นล่ะครับ ทุกวันนี้ก็เอาตัวรอดไปมันเนาะพี่น้องเนาะให้กำลังใจตัวเองแล้วก็ให้กำลังใจทุกคนนะครับ ในการที่เฮ็ดหยังเฮ็ดบ่แม่นเฮ็ดว่าเฮ็ดแบบผิวเผิน ผมว่าเฮ็ดหยังเฮ็ดแบบจริงๆจังๆก็คือเนี้ยเขา มาขายเนี่ย ก็เป็นอาชีพที่บริสุทธิ์เป็นอาชีพที่เป็นนายจ้างตัวเอง ขายทุกวันนะครับขายทุกวันเขามาขายแล้ว4ปี5ปีแล้วขายตรงนี้ทุกวันส่วนมีลูกค้าขาประจำ ขายหมดนั่นเขาก็จะมีกำหนดแต่ละว่าถ้าขายหมดนั่นน่ะ หรือว่าขายไปฮอดบ่าย 2 ครึ่งหรือบ่าย 3เนี่ยเขาจะได้เงินเท่าไหร่ เอาตัวรอดนะครับเอาตัวรอดโดยไม่ได้เป็นลูกจ้างของใครเนี่ย แล้วก็เข้ามาเป็นแม่ค้าจะขี้คร้านได้บ่ครับ เหมือนกับทำแป้งเนี่ยนะครับ ยกตัวอย่างเนาะ เจ้าสิ มาขายมาฮอดหม่องแล้วค่อยมาเฮ็ดแป้งมันก็บ่ใช่ก็คงจะทำแป้งทำล่วงหน้าไว้นะครับทำล่วงหน้าไว้ก่อนที่จะขายได้จังซี่ ต้องมีความขยัน ระบาดนี่ก็ต้องเลิกงานนี่ก็ต้องไปตลาดหรือว่าซั่นก็ไปตลาดตั้งแต่เช้า ที่จริงน่าจะไปตลาดยามแลงหลายกว่านะครับไปซื้อกล้วยซื้ออุปกรณ์วัตถุดิบอิหยังต่างๆเพื่อว่าจะมาเฮ็ดในมื้อต่อไป ที่จะขายวันพรุ่งนี้จังซี่นะครับขายมื้อนี้คิดฮอดมื้ออื่นแล้วครับ เป็นแม่ค้านี่ว่ามื้ออื่นของเหลือเท่าไหร่อะไรเหลือเยอะไหมเป็นแป้งเป็นถั่วเป็นอิหยังจังซี่น้ำตกน้ำตาลกล้วยเราเหลือเยอะไหมจังซี่ กล้วยทอดนะครับกล้วยทอดเพิ่นจะขาย อันนี้จะมีเป็นมันทอดเนี่ย อ๋อ
โอ้ย
ตัวนี้เป็นเผือกนะครับ นี่เผือก แล้วก็กล้วย เรียกว่ากล้วยทอดนะครับ แล้วก็ <coughs> มี อันนี้บักอื้อ มีกล้วยมีบักอื้อ มีกล้วยมีบักอื้อมีมัน นะครับ มีกล้วยมีบักอื้อมีมันมีเผือกมาทอด หลายๆอย่าง ผมซื้อมาเนี่ย20 บาทนะ เนี่ย20 บาทนะครับ ให้เราชื่นใจนะครับให้เราชื่นใจที่ว่าเขาเจ้าในการต่อสู้ชีวิตนะครับ เมื่อนี้ก็อยู่กับหลานน้อยแล้วก็ อยู่กับมินตานะครับ ใส่ชุดยูนิฟอร์มเรียบร้อย มาดูอาหารของมินตานะครับ โอ้โหปลา4ชิ้นก็จะเฮ็ดนี่จะเฮ็ดเพื่อที่จะ กินเที่ยงน้ำนะครับ กินเที่ยงน้ำ นะครับกินเที่ยงด้วย แล้วก็หลานน้อยก็อยู่นะครับ เมื่อนี้เป็นคลิปพิเศษลุยๆเลยนะครับเป็นลุยๆว่าอยู่จังไดอยู่จังใดกินจังใดนะครับเนี่ยหลานน้อยก็ตั้งใจเรียนมากนะครับ เรียนเก่งนะครับ ดีใจที่ว่าหลานน้อยเรียนเก่ง เนี่ยมักแบบนี้นะครับ ตัวนี้คือสิ่งที่ใบเตยชอบนะครับ มักเบิ่งคลิปแนวนี้นะครับ เอาใบเตยมาปิดคลิปก่อนมา ปิดคลิปให้ปู่ก่อน อ่ะเอาอยู่ในนี้แหละในห้องนี้แหละ เพราะว่าไทยกับมินตาก็ เป็นหยังจังคอยบ่ไทยหลานน้อยอยู่บ่พออยู่บ่ อยู่ไหม
อยู่
อยู่นี่ใช่ไหม
ใช่
ก็ กบดานอยู่ที่นี่ <laughs> กบดานบาดตัวก็ใช้คำว่ากบดานนั่น ก็อยู่ที่นี่ อยู่ทุกวันใช่ไหม
อยู่ทุกวัน
ไม่ได้ไปไหน ทำไมถึงไม่ค่อยอยากออกไปข้างนอกเลย เพราะว่า ไม่ต้องตอบก็ได้ <laughs> ไม่ค่อยได้ออกไปถ่ายคลิปเนาะ เห็นอยู่ใช่ไหมว่าปู่กินข้าวบางทีก็เห็นปู่กินข้าวอยู่
ใช่ เห็น
ทำไมไม่ออกไป
ก็
เห็นปู่อยู่ทุกวันก็เห็นปู่อยู่ทุกวันใช่ไหม
ใช่แต่ว่าตอนหนูอ่ะ ตอนหนูจะเรียนอ่ะหนูตั้งใจว่าจะกินข้าวกับปู่แต่ว่าปู่อ่ะออกมาช้าหนูก็เลยต้องไปโรงเรียนก่อน
แล้ววันเสาร์วันอาทิตย์ล่ะ
วันเสาร์วันอาทิตย์ก็ เหมือนกัน
<laughs> เหมือนกัน
ใช่
ก็หนูอยู่นี่ทั้งวันทำไมไม่ออกไปหาปู่บ้าง
วันนี้ว่าจะเอาการบ้านเข้าไปทำกับปู่อยู่
ไม่ใช่วันนี้วันที่ผ่านมา
วันนี้ผ่านมาก็ หนูไม่หิวหนูก็เลยไม่ได้ออกไป
อ๋อเพราะว่าไม่หิว ก็เลยไม่ออกไปเนาะ อ่ะเข้าใจตามนั้นเนาะพี่น้องเนาะการเวลาผ่านไปใบเตยก็จะเป็นสาวไปเรื่อยๆแล้วใช่ไหมใกล้จะเป็นสาวยัง
ไม่รู้
ไม่รู้ล่ะ
ใช่
ก็มีความคิดความอ่านที่เป็นของเจ้าของนะครับพี่น้อง มื้อนี้เราคงเอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะ ผมแล้วก็ มินตาอยู่ข้างนอกนะครับทำกับข้าวอยู่พร้อมกับใบเตยนะครับ วันนี้เป็นช่วงปลูกกับหลานน้อยจริงๆนะครับผมแต่หลานน้อยกลายเป็นหลานใหญ่แล้วล่ะครับ ขอเอาไว้เจอกันคลิปหน้า โอ้ยกินอะไรของมินตา <laughs> ทนไม่ไหวเลย ก็เอาไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ผมได้หลานน้อยและทุกคนขอลาไปก่อนขอกล่าวคำว่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับจุ๊บหน่อย อีกที ชื่นใจ